สวัสดีพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สบายดี บ้านพัฒนาบงค้านะครับ มื้อนี้เราอยู่บ้านบงค้านะครับ อย่างที่บอกคลิปที่แล้วเนาะ พาลุงเพิ่นมา อ่า เฮ็ดบุญนะครับ หรือว่ามอบเครื่องกีฬาเล็กๆน้อยๆแล้วก็เลี้ยง เอ่อ ข้าวเปียกให้เด็กน้อยเนาะ เลี้ยงข้าวเปียกเด็กน้อย อ่า โรงเรียนบ้านบงคานะครับ บ้านพัฒนาบงคาเนาะ บ้านเพิ่นน่ะสิอยู่ติด อ่า แม่น้ำโขงนะครับ ลงไปนี่ก็โขงเนาะ อ่า ตรงข้าม ตรงข้าม อ่า อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ประเทศไทยเนาะ อันนี้ก็เข้าไปในโรงเรียนบ้านบงคาเนาะ ฮอดของนะครับ พี่น้อง อยู่ติดโขงเนาะ พี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดข้าวเปียกท่านะครับ พี่น้อง เพื่อที่สิเป็นอาหารกลางวันเด็กน้อยเนาะ ก็ถ้าคนไทยก็เอิ้นเลี้ยงอาหารกลางวันเนาะ บ้านพี่น้องเพิ่นเฮ็ดน้ำแข็งขายเนาะ อันนี้เรือนหลังนอกครับ เรือนหลังในพี่น้องเพิ่นอยู่ในพู้นเนาะ แต่ว่าเราก็สิไปโรงเรียนออกไปโรงเรียนโลดนะครับ เฮ็ดข้าวเปียก ไปเบิ่งบรรยากาศพวก อ่า พี่น้องเพิ่นเฮ็ดข้าวเปียกท่าเนาะ ลุงกับป้านะครับ ไป สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ฮอดบงคาแล้วครับ ฮอดหม้องเฮ็ด กำลังเฮ็ดข้าวเปียก อ๋อ
บ่เฮาลากตะแปะอันนั้นออกแล้วเฮาก็เอาลงหม้อโลด
อืม เมียเพิ่นกำลังลวกเส้นข้าวเปียก อันนี้อิหยังป้า
ก่อน
เอ้า
เจอนี่อีก
คักคือเฮ็ดใบหมกใบบักหุ่ง
เยอะ
ทางนี้ก็กินบ่ครับ
มันยังเคยมัดสิ
อ๋อ <laughs> หมกใบบักหุ่งพี่น้อง
ที่หมอไผ คอยว่าเอา
เออ ได้กินของดี
หมอ คอยว่าเอาลงโลดแล้วก็ตักโลด
เอาลงโหลดนะใส่ใบมะ
เอามา ตักโลด
อืม ลวกเส้นต่างหากเนาะ เออ เอาลงแล้วก็ตักตักขึ้นโลด
ใช่ละมองจากสิวันเนี่ยตักลงหมอโหลดบ่ ยะ
เออ
ยะตักลง
น่ากินมาก แต่สิว่าโทรศัพท์ตกจุ่มลงไปนี่นะ
โอ้ยอย่าได้
ตักขึ้นโลดปะครับ
อย่าได้มัน
หมอเฮามันห่อนอยู่ตักโลดปะครับ
จะสิเวอร์ มัน expensive ได้
นั่งไห้แล้วล่ะ
มันสิขุ่นๆนิดจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวขวนใส่กันเพราะถือกระดาษเอาลูก
เอาเอาไปใกล้ๆบ่
มาหาม
เอาจูละหมอ
บ่มองบ่มอง
หาใกล้ๆบ่มัน
มันหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาม
โน้หามาเลยเอาเอา
หมอมันตกสุก
เอาหาคนเข้าไป
อืมมันหอนอยู่เหรอโป่งมากมันเลย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
เอาโลด
เออ
นะเอาไปลูก
โอ้ยจ่วยโอ้บ่เป็นหยัง
โอ้ยกูว่าเจ้าอย่าไก่เด้อเด้อ
เพิ่นก็จุ่มอันอันนั้นจะจุ่มลงไปยังกระสอบจ้ะไม่จังบ่
ประหยัดประหยัดถือ ประหยัดถือ
จะจะซื้อเอาหลายสิ
เอามาติดเกาะ
เนี่ยมันจะนักค่ะ
เอา
เว้ยมานาเกาะ
จุ่มลงโลกกระสอบ
อย่าไก่เด้อ
เอากระซ้อนจุ่มลงไปโหลดแม่
กระสอบนั่นน่ะกระสอบจุ่มลงไป
เอาลงลง
เออ
ลงลง
เอ
ลงลงเออ
ลง
อ
อืมนี่มันเฮ็ดบ่เออเออไม่ซะเออ
ครับ
<laughs>
ผมกันนี่นะเออเออ
แม่อยากมวนคือกันนะ
อยากม่วนคือกัน
ม่วนนะมัน
คันบ่ม่วนแปลว่าบ่ได้ซื้อมาแก๊สอันนั้น
เดี๋ยวเพิ่นเอาไปแช่อยู่
เซเด้ขอกินบ่ได้เนาะ
ต้องมากถ้าจะต้องมากก็มากม่วน
ลองลองก่อนบ่นี่ก่อนสิ
สองหม้อแล้วพี่น้อง
ที่ได้กินบ่ได้
ไปนี่สิฮอดบ่ลองจักขวดสองขวดสิได้ฮอดบ่ได้เด็กน้อยสิได้กินอยู่เอออยู่ได้
เนี่ยอะไรโอ้คืออะไรครับครับหัน
เออเด็กน้อยสิได้กินน้ำบ่เด้อ
เนี่ย ไปแทนน่ะนะ
บ่บ่เป็นหยัง ว่าเด็กบอกเพิ่นบอกเอามาก่อนเอาใส่น้ำก่อน
เอาแล้ว
เย็นแล้วบ่เอามาใส่น้ำแข็งเอาสั่น
เอามาใส่น้ำก่อนเอาเฮ้ยเฮ้ย
เอามาซบซบ
เอามาอันนั้นแน่พ่อ
ที่ได้พอกินน้ำบ่ได้เด้
เฮ้ย
ไม่ใช่
เอามาบันนั่นแน่เพิ่นเพิ่นต้องการอันนั้น
เออมาเอามาซบซบก่อนบ่
ซัมเมอร์บี
เพิ่นต้องการอันนั้นน้อยหนึงแห้งน้อยหนึง
อยากอยากไม่ขับ อยากมันอันนี้
เอาที่ลงมา
อยากมันถือ
เออพี่ป้าเอาแห้งน้ำขึ้นน้อยหนึง
อยากมันอันนี้นะ
Just put it in the ice.
อย่ามันตัว
นะ
บ่อยากมันติดหมอ
The Somersby
เดี๋ยวเนาะแนวกินสิบ่แล้วนะ
ฝ่าร้ายพอแล้ว ติดหมอเออ
เอามาน้อยหนึง
อยากมันติดหมอ
Uh, I think they put it in there.
อ่ะ เพิ่นไปแช่อยู่ข้างหน้า
เอากับจบ Right there, right by the left there. You can all put, uh, like put it in the whole jug เลยก็ได้เฮ้ย You know that the blue jug there, hun. All ice in there. Well, ask.
ติดหมอได้เนาะเนาะ อะไรจะมาประหยัดมันติดหมอ
มัน มันหลายหลายมันก็สิ
น้ำมันเริ่มอันนั้นเด้มันเหนียว
นี่ หาตาใส่ลายหมอติ ตาใส่ลายหมอ
อันมันสิอันนั้นไหน
บ่ว่าหม้อลวกค่ะ
ทอดอีกอยู่นี่ยังอยู่อยู่
บ่หมอน่ะมันนั่น
บ่หม้อลวกมันสิมันสิติดก้นนะ
แม่ออกลายหมออยู่ดอก
อืม
แป้งมันไปนอนอยู่ข้างล่าง
แต่ว่ามัน
ต้องต้องเติมอันนั้นต้องเติมน้ำ
ต้องเติมน้ำอีก
เติมน้ำแล้วก็เอาเอาไผ่ขึ้น
ไปสิจูไฟ
เอาหมอมาแบงน้ำออกแรงแล้วตักน้ำซุปใส่นี่แล้วก็เอาอันนั้นออกอีก
เพิ่น
เพราะว่ามันสิบ่
จักกิโลก็เฮาเอาแต่ทำอีซื้อบ่
เพิ่นไปเอาน้ำก้อนบ่
เอาเอาบ่
เอามาอีก
อื้อเลือดมันมนเนาะ ผักซอยเป็น เลือด เอาใส่ แกงเส้นนะ เอ้ยไอ้ต้มเส้น
ก็เขากินอยู่เด้อ อะไรก็เนื้ออันนี้สาวลูกมันเอาอีกเลย เอามาเพิ่มมาแล้ว
อ๋ออันนี้หมูยอ
อะไรยังมาปลาแล้วมาเพิ่มอีกไม่ต้องหา
ว่าสิกินเหล้าว่าใส่น้ำร้อนหั่น
อ๋อ
เอามองไปตั้งไอ้เนี่ยหัน
ซีน
อันนี้บ่แล้วปีหันเลยเอาโอ่หันไปตั้งโหลดหันกูอยู่นะ
หอมหอม
พวกเจ้าอยากกินเหล้าก็สิขายให้
เออเนี่ยนี่เราเอาไปเพิ่นกิน
เออขายให้พวกเจ้าเองนะกิน
ไขหงินรถ
บ่ได้แล้ว
เพิ่น
เนี่ยก็
แต่ข้าวของกิน
แตงเอ้ยแตงไปไหม
เอาน้ำอีกบ่ใส่หันเนาะให้มันฟดอีกบ่
เออ ปียัง
เอาปีมา
โอ้ เออเออ
เอาน้ำใส่อีกบ่
แม่อยู่กับแม่เนี่ย เอาเอาหนามใส่อีกอืม
เอาน้ำอีกบ่ มาเปลี่ยนคนจ้ะฮะ เติมน้ำ
เดี๋ยวสิเติมน้ำให้
เออ
ขอบใจขอบใจ
เอาดูอ่ะ
เอาแต่เช้าเลยเนาะ
บ่บ่เขาบ่ได้เขาบ่
จะบ่
เอาแต่เช้าเลย
บ่เอา
เพราะว่าแม่ค้าอัน
บ่เอา
ไอเมนเอาสเต๊เอา
นั้นกำลังกินสิหมด
ค่อย
เดี๋ยวเขาไม่ถอด
ค่อยเหล้าก็บ่กินสูบยาก็บ่สูบ
กินเนาะลูก
หืม
บ่ ยาก็บ่สูบ
สาวกับบุหลิน
บ่ลิ้นแต่สู้ซื่อๆ
ไล่ไกลเนี่ย มา cheers cheers
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดี
cheers
ขอบใจหลายๆ
มีแห้งแม่
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งนะขอบใจ
ขอบใจขอบใจเมื่อทุก
ไอ้
ขอบใจ
คน
ไอ้นี่เดี๋ยว
ดีมีแห้งเด้อ
ของแม่เด้
นี่ดิ
โอ้ยมันสิเอาแต่เช้าแท้
มันจะได้พบ
บ่ได้นั่นได้เผา
มาขอไล่เลยอะหมอง
เผา
ฮะ
มันบ่ได้แม่นคือสิยาอะไร
มา
เออมันหลักสี่จุดห้านี่
เอาบ่หลาย
มันอะเมากว่าเบียร์อีกนะฮะ
ติล่ะ
ว้าว
ว้า
โอ้ ขาเบิ่งขาเบิ่งขาเบิ่ง
สำหรับนี่ดิดีกี่แห้งอยู่แล้วดีกี่เก่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันแค่สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้แสบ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 
ไปไปกันกันไม่ใหญ่กินด้านนี้แล้วกัน
นี่เบิร์ดจอก
เฮ็ด มาเพียบ
ผมบ่
อ้าเพิ่นเบิดก่อนว่ะ
พอแล้วมาผม
ใส่อีกบ่
เออ รถขนแนวกินไปแล้วพี่น้อง
เอาแห้งนั่ง
เออ
เคยเลยมันบ่นี่
บ่ยังไง
ขนแนวกินไปแล้ว อันนี้พ่อลุงเผยเนาะเพิ่นบวชเป็น ยาคู อยู่บกข่าเนี่ย เขาก็สิไปโรงเรียนครับพี่น้อง
อยู่
บ่
ติดตามเจ้าอยู่
โอ้ ติดอันอันอันนี้ก็ติดโขงเลยบ่ครับเนี่ย
บ้าน
เออน้ำโขง
บ้าน
เอาน้ำโขงนี่นี่เลยเนาะ
เออผู้ผู้อยู่เบื้องนั้นอยู่ฝั่งนั้น
อ๋อผู้อยู่ฝั่งไทยเนาะ
แม่นล่ะ
ตัวนั้นแหละขามผู้แต่แม่นบ่พ่อ
ข้ามภูไปก็โขงเจียมเนาะ
เออแม่น
Oh, you mean the other side?
นี่แหละผู้ผู้ตัวนี้แหละขามไป
That's Thailand?
อืม
The other side is Thailand?
Yeah,
ภูบังอยู่
Thailand, yeah.
So you guys went over this?
Yeah, we want to do that, yeah.
บ้านหยังครับหลวงปู่
นี่นี่เขาเอิ้นบ้านคันหว่า
ต้องต้องข้ามฝั่งไทยน่ะบ้านหยังครับ
อ่าตัวนั้นอันนั้นอันโพนทองพ้นอันนั้น
โขงเจียมบ่
ตัวขามเออตัวขามไปพุ่นมันเมืองโพนทอง เขตเมืองโพนทอง ต่อเขตกัน
โพนทองโพนทอง
เออโพนทอง โพนทองมันน่ะขามไปแล้วก็ถึงเมืองเก่า เมืองเก่าแล้วก็โพนทองเขาจะเอาตามเมืองเมืองโพนทอง
โพนทองไอ้ปากเซนี่บ่ครับ
เออประเทศนี่เนี่ย
เอ้า
แขวงจำปาสักเนี่ย
อ๋อมันอ้อมมาพี่เนาะ
เออมันฮอดต่อเขตพุ่นเด้
อ๋อ
Over the mountain.
พอ
อ๋อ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 
นายังเขาเอิ้นสองเมกบ่
ครับครับ
หัวต่อเขตกันอยู่สองเมกนี่
อืม
ข้ามภูที่แล้วยัง
กันตัวนี้นี่ตรงนี้มันไปมันไปมันไปนี่ไปนี่ ยังประการบนนี่เด้บนมันมันลานนี่เด้
อ๋อบันดาล
เออมันลาน ลาน
บันดาลบันไม้สิงสัมพันธ์บ่
เออมันลานมันไม่มันมันมันไม่อยู่ฝั่งนี้มันลานอยู่ฝั่งนั้น
อืม
โตลงไปก็เป็นนั่นนะ บ้านอ่าบางเดือบ้านไผ่
อืมโดยโดย
มาฝั่งทางบางอย่างก็ห้วยมา ห้วยมากน้อยห้วยมากใหญ่นะ บ้านบุญบึก
อืม
อยู่ฝั่ง
เคยได้ยินอยู่บ้านบนบึก
อยู่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งน้ำมูลเมืองนี้
โดย มีบ่โรงเรียนโรงเรียนบ้าน
แม่นอันนี้นี่
มัธยมโอ้มัธยม
โอ้อันตัวนี้มันจะย่อมเพิ่นอันนี้มันบ่หลายดอกคน
ศึกษาตอนต้นอ๋อมต้น
เออต้นต้น
มหนึ่งฮอดมสี่เนาะ
แม่นฮะ
มันจะหน่อยก็ถากินเขา
มปลายออกไปเรียนข้างนอกพุ่นบ่
มันเรียนอยู่เนาะไป
อ๋อออกไปเรียนสนามสมบูรณ์เนาะ
แม่นฮะ
อันนี้มต้น อันนี้มัธยม
อันนี้เด็กน้อยเขาบริโภคเนี่ยเขามีแต่เขาเตะบ้านอยู่ที่มันเขาทาทาจะกินตัวละที่
ก็ไม่จะนี่ก็มาตัดทิ้ง ว่ะ
ฟรีเดย์ได้มื้อนี้
ไม่
นี่ก็ไม่ใหญ่
มันตาย
อ๋อ
มันตายเองเนี่ย โอ้ย
That's too bad.
อันนี้อันนี้มัธ
แล้วมันเฒ่าเลยเว้ย
อันนี้ประถมสมบูรณ์ครับฟังนี่
นั่นแหละ
บ่มีบอลโฮมบ่มีบอลหยังบ่
อยู่ติดกันเลยเนาะ
ผมมีนะมันมีแต่เป็นที่เต้นห่วงทางนี่ดี
โอ้ยร้านขายเครื่อง พี่น้องฮอด โรงเรียนบ้านบุงค่าบ้านพัฒนาบุงค่านะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นมัธยมครับพี่น้อง มัธยมต้นเนาะมปลายจะออกไปเรียนข้างนอก เมืองชนะสมบูรณ์เนาะ ฝั่งนี้จะเป็น ประถมสมบูรณ์เนาะประถมสมบูรณ์ก็สิมีปหนึ่งอนุบาลฮอด อนุบาลฮอดปห้าครับ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่มีปหกเนาะ อ๋อเดี๋ยวค่อยซอยเพิ่นย่อกัน
อันนี้ก็เอาลงบ่
ปะ <laughs> ตาเด็กน้อยหลายแรง ร้อยสี่สิบคน อันนี้ ป. หนึ่งฮอด ป. ห้า อนุบาลฮอด ป. ห้า เสียงดังเงียบเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเด็กน้อยเนาะ ตามภาษาแหละ ก็ต้องให้เด็กน้อยต่อแถวเนาะ
ต่อสิตักเพื่อสิตักตัวที่สองบอกคือไผสิตักให้วันนี้ตักตัวที่สอง ป้า
เพิ่นมาจากแคนนาดาเพิ่นไหลมาช่วยเนาะเป็นเดือนที่สองเมื่อก่อนหันก่อนก่อนโควิดหันเฮามานี่ แต่ปัญหาอันอันสำคัญที่สุดก็แม่นคือกันเขาสิมอบอันนี้เด้อได้แล้วครูอาจารย์น่ะเขาสิมอบให้เป็นของโรงเรียนเออสโมสรหลังนี้มอบเป็นของโรงเรียนเด้อเป็นการเฉลิมฉลองแล้วเฮาสิบ่ได้ทำบุญหรือว่าเฮาทำบุญแจกอ่าอาหารให้แก่เด็กน้อย นั่นเนาะ แล้วก็ทั้งที่ได้มอบรถ เด้ออีกคันหนึ่ง ตัวหนึ่ง ให้แก่ลูกศิษย์ แลกกับหมักบ้านอีกเด้อหมักบ้านนี่เออของดินเด็กน้อย เออของดินเด็กน้อยอยู่ในโรงเรียนนี่แหละเพิ่นสิให้ครูอาจารย์เนี่ยเป็นผู้แบ่งผู้แยก เป็นผู้จ่ายให้เนาะแล้วก็พันว่ามีแน่ เออจังซั่นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างนั่น กินแล้วแล้วให้มี ให้ตั้งใจทำใจเฮีย บ่ให้เป็นคนขี้ดื้อเลยเด้อบัดนี้เด้อถ้าเป็นคนขี้ดื้อบัดนั้นสิบ่ให้กิน ให้กินตัวเดียวแล้วเศร้า ไหนบ้านนี้ให้ตั้งใจเฮีย ยินบ่ เอออันนี้ถือว่าสิมอบให้ทั้งครูทั้งอาจารย์เพิ่น ถือว่าบ่แม่นของข่อยได้เด้อบัดนี้เด้ออย่าสิว่าของข่อย ว่าว่าของข่อยบ่ว่าของยาปูว่าของโรงเรียนเพิ่นบาดนี้เออ ให้ว่าเป็นของโรงเรียนเพิ่นหมด เนาะสโมสรนี่แม่นให้นำใส่โลด อย่าเฮ็ดหยังก็ก็แล้วแต่ว่าแตะบ่มา เนาะอันนี้ก็ขอขอบมุขขอบใจ น้ำป่าน้ำลุงผู้ที่มาจากต่างประเทศหันได้มา เอ่อบริจาคอาหาร เนาะคือกันกับป่าพระอาจารย์ปูที่มาจากกาลามาเป็นคนผู้ท่าที่งานครั้งนี้จงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงขอให้เจริญงอกงาม อ่าไปด้วยพวกกษัตริย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงเนาะยกมือสาธุแม่สาธุเด้อเอออ่ะทำนั้น โอเค อ่า
โอ้ อิ่มแล้วมาเอาอีกเด้อ
โอ้คือสูงค่ะ
เอากินให้เบิดกินให้เบิด
เอาเอามองไหน ถ้าล้มไหน
ย่างดีๆเด้อ ไปย่างไป น่าฮัก มาลงมาก่อน
มันเหี่ยวเลยมันเหี่ยวเลยฮะ
บ่อิ่มมาเอาอีกเด้อ
อนุบาลใส่เรื่องอนุบาลมาใส่เรื่องอนุบาลเด้อเอาท่านอีกคนเด้อ แต่อนุบาลจังให้ห้องใหญ่ก็ได้ ไปนี่ไปหาทุกอย่างเจ้า ไปไปกินอยู่เรื่อยๆไปพูดไปกินอยู่โรงเรียนพูด โอ้แน่หันลงไหนบ่ล่ะ โอ้ตำร้าน
น้ำได้บ่ว่าลง
ลงก่อนอ่ะ มาเอาน้ำเด้อล่ะ บ่บอกเขาเรียงแถวเนาะพี่น้องเขาก็ หุ่มมาเลย อันนี้บอกเขาเรียงแถวเขาก็เรียงแถว
บ่ได้เรียนเลย
บ่สอนเขาก็บ่รู้
อุ้ยอุ้ย นะ
น้ำ
แทนที่สิตักให้มันแต่ก่อนเอาผูกกับบ่ตัก
คือบ่เรียงแถว คือบ่เข้าแถว เข้าแถว เข้าแถวไหม เขาบ่เขาบ่ไอ้นี่กันเนาะ มันต้องมีครูนายครูแบบว่ามามาบอก อันนี้นายครูก็บ่เห็นเนาะ คุณนายครูอยู่ทาง
อนุบาลจะยังอีกคุณนะอนุบาลอยู่นี่อยู่
โอ้
พวกเจ้าคือบ่เรียนแถวเขาบ่เป็นแถวเลยอยู่พวกพวกผู้ใหญ่
บ่ได้บ่ได้ได้ถ้วยแล้วจะเอาน้ำ ใช่ น้ำนี่
อนุบาลเมื่อจะบอก
เบิ่งเขาสิเรียงแถวบ่พี่น้อง ผมอยากรู้ว่าเขาสิจัดการแนวใด เขาสิเรียงแถวบ่ มันต้องเริ่ม มันต้องปลูกฝังเด็กน้อยตั้งแต่ ตั้งแต่น้อยเนาะ เพื่อให้การรู้จักเคารพ สิทธิ์ซึ่งกันและกันเนาะ แบบว่าผู้ใดมาก่อนก็ต้องก่อน ผู้ใดมาหลังก็ต้องหลังนะครับ ถ้าบ่เริ่มจากเด็กน้อย ใหญ่มามันก็บ่รู้จักนะครับ มันก็ บ่มีทางสิรู้จักว่าการ มีระเบียบเป็นวินัยในสังคมนะครับ มันสิเป็นแนวใดเนาะ มันก็เริ่มต้นจาก คนหัดจากเด็กน้อยอะครับ เด็กน้อยนี่คือผ้าขาวนะครับพี่น้อง ถ้า บ่หัดแต่น้อยนะครับ เขาก็สิปลูกฝังด้วยนิสัยที่ผิดผิดนะครับ โดยที่เขาบ่รู้จักนะครับ อันนี้ก็บ่ได้โทษเด็กน้อยเดะ มันต้องมันต้องโทษคน อ่า สิว่าโทษคนก็บ่แม่นครับ มันต้อง มันต้องปลูกฝังอะครับ มันจะช่วยกันปลูกฝังบ่ว่าสิเป็นครูพ่อแม่น่ะครับ ให้ครูคนเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ มันต้องปลูกฝังไปตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ครอบครัวแล้วก็ออกสังคมภายนอกก็เป็นครูเนาะครับ เพื่อที่แบบว่าให้รู้จัก การเข้าการเข้าสังคมนะครับ ป้าเลาบ่ยอมนะครับเลาอยากให้เด็กน้อยเข้าแถว ทางพู้นเด็กบอกกันเด็กเขาบ่เฮ็ดนะครับ เข้าแถวมันก็จะไวขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่า เป็นระเบียบนะครับ มันจะ แจกได้ไวขึ้นนะครับพี่น้องจะเห็นว่าถ้ามันบ่เป็นระเบียบมันก็โหมกันอยู่หั้นบ่จักสิให้ไผนะครับ บรรยากาศประมาณเนี้ยพี่น้อง เจ้าคือบ่มากิน มีถ้วยวะ มีถ้วยอยู่บ่กินแล้วบ่กินแล้วบ่มาเอามา
ถือถ้วยมาอยู่ตอนนี้เพื่อนไม่อยากกิน
บ่ได้ถือกะมา มาพี่ มาพี่หมู่หมู่เขากินแล้วก็ยืมถ้วยมาหมู่มาก็ได้ มา มามา มา มาเอามาเอาเอ้ยบ่อิ่มก็ไปเอาอีก เอาเอาไปเอาอีก ไปเอาอีก ไปเอาอีก เด็กน้อยบ่มีถ้วยก็บ่ได้กินเพิ่นมีถ้วย อันนี้บ่สำรองบ่สเปร์ หลังจากกินอิ่มแล้วนะครับ จะแจกสมุด หรือว่าปึ้มนะครับ
ป่ามามึงป่ามา
กับ ปากกานะครับ เขาเจ้าเอิ้นบิกบ่
อยากจะบอกว่าแถว
บ้านเราก็เอิ้นสมุดปากกานะครับ แจกให้นักเรียนคนละเล่มเนาะ
ย่างไปนั่งมาแล้วบ่อย จะพูดจะเพิ่ม หมอ หมอนี่ก็มาเขาแถวน้ำเขา
พ่อพ่อพ่อไม่ยาก แง่มาหยัง แง่มาเขาอะไร เจ้าอยู่ว่าวันแง่มาเขาอะไร ผมกูบอกให้เราอะไร
ไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวสิปะ ด้วยบรรยากาศไว้ซ้ำนี้นะครับ พี่น้องป้าลุงเพิ่นมา อ่ามอบ สิ่งของนะครับ อุปกรณ์กีฬาเครื่องเล่นเล็กน้อยแล้วก็ สมุดปากกานะครับ ให้เด็กน้อยเนาะ แล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันก็คือข้าวเปียกนะครับให้เด็กน้อยนะครับ พี่น้อง ก็เอาบุญนำกันอิ่มบุญนำกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากพี่น้องไว้แต่เพียงซ้ำนี้เนาะเพราะว่ามันหลายนาทีละเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ